สวัสดีครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมไป นะครับ เรียกว่าอะไรนะ สอยดาวใช่ไหมครับ จับสลากอะไรเงี้ย ได้รางวัลอะไรบ้างนะ นี่มีอันนี้เลยครับ สติกเกอร์ลาบูบูนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ มีสติกเกอร์ลาบูบูเห็นเขียนว่ามีประมาณหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ มีหนึ่งร้อยชิ้นเลย โอเค ต่อไป ว้าว นี่ไง ลาบูบู ลาบูบูคิ้วเป็นชินจังเลยนะครับ โอเค น่ารักมากเลยอะลาบูบู ดูดิ โอเค ต่อไปมีอะไรนะ เดี๋ยว โอ้ อันนี้ อันนี้ถือว่าวิเศษเลยนะ ผมชอบเลยอันนี้ เอาไว้ทำคอนเทนต์พอดีเลยนะครับ ที่ตั้งมือถือนะครับ เอาไว้ไลฟ์สดได้นะ ว้าว โอเค เยี่ยม อันนี้ถือว่า ดีแล้ว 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 ต่อไปอะไรเอ่ย อันนี้ อันนี้แพนนะ อันนี้ผมแกะดูแล้วมันเป็น เดี๋ยวดูดิ มีมือเดียวอะ แกะไม่ถนัด มันคืออะไรนะ โอ๊ย โทษที โทษที อ๋อ เป็นกางเกงนะครับ อุ้ย ผมกำลังขาดกางเกงขาสั้นพอดีเลย เอาไว้ใส่นอนอยู่บ้านนะครับ กางเกงนะครับ กางเกงยี่ห้อแพนนะ กางเกงยี่ห้อแพน ต่อไป อันนี้คืออะไร อ๋อ ซองเคสใส่ iPad นะครับ ใส่ iPad หรือโน้ตบุ๊กนะ ไม่แน่ใจนะ ไซส์ประมาณนี้นะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดู อันนี้อะไร อ่อนโยนนะครับ เซรั่มบำรุง ผิว สำหรับผิวเป็นสิว อ๋อ เอาไปฉีดฉีดพ่นๆใส่หน้าใช่ไหม ยี่ห้อดีนะ บี เอส ซี โอเคเลยอ่ะ ชอบอ่ะ อยากได้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะ ทีละชิ้น ทีละชิ้น อันนี้คือรีวิวรวมๆก่อนนะ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรก็เอาหนังยาง ดูในกล้องเห็นไหม หนังยางนะครับ เป็นหนังยาง มัดผมให้ลูกนะ โอเค เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อันนี้อะไร อ๋อ ตัวหนีบ ตัวหนีบ เอาไว้หนีบรูปภาพ หนีบโปสการ์ดโปสเตอร์ แล้วก็มีไฟฉาย นะครับ ไฟฉายอันเล็กๆมาให้อันหนึ่ง โอเค อันนี้ แฟ้มนะครับ แฟ้ม แฟ้มใส่ของ แล้วก็มีเป็นซองแฟ้มแบบซองใสอะนะครับ แล้วก็มีกระดาษหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ชีเน่ ไม่รู้อะไร ชีเน่ ดูดิ อ่านดิ ไม่รู้อะ <laughs> ของเล็กๆ เดี๋ยวไว้รีวิวทีหลัง อ่ะ หมดแล้วของใหญ่ ต่อไปของเล็กๆนะ อันนี้คือสมุดนะครับ อันนี้ไป ตักไข่ได้นะครับ ตักไข่ของซุ้มกิจกรรมที่นั่นได้ สมุดนะครับ ไม้บรรทัด อืม ไอ้พวกนี้ตักไข่หมดเลย ตักไข่เป็นรางวัลเล็กๆหมดเลยนะ ยำยำช้างเยอะ เอ้ยระวังช้างน้อย มีช้างแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยเป็นช้างน้อยนะ ถ้ามีสามสี่ตัวก็คงจะเป็นช้างเยอะนะ อันนี้มันเป็นช้างน้อยเพราะมีแค่ตัวเดียวนะ นี่ช้างเฮ้ยแต่มันมีหลายห่อนี่ สี่ห่อเฮ้ยนี่มีมีหลายตัวแล้วนี่เป็นช้างเยอะแล้วนะ จะเรียกว่าช้างน้อยไม่ได้นะหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเป็นช้างเยอะแล้ว ช้างเยอะ โอเค ช้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ช้าง <laughs> เย่นะครับ ช้างเยอะนะครับ อันนี้โอริโอว้าโอริโอ ดูเดี๋ยวไส้มันมีสองรสอ่ะ เออดีอ่ะ มีมีเข้มกับมีอ่อนนะ เออเออ double double อ๋อมี peanut butter แล้วช็อกโกแลตนะเอ้ยไม่เคยเห็นรสนี้เลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยไม่ได้กินนานแล้วเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วยนะ peanut butter กับช็อกโกแลต โอเคต่อไป นี่อันนี้อันนี้ อันนี้คือยางมัดผมนะ ได้สองอันพอดีเลยเพราะว่าจะเอาไปให้ลูกสาวนะครับ ลูกสาวสองคนก็คนละอันนะ นี่ น่ารักไหมน่ารักไหมคะ น่ารักมากค่ะ โอเคเดี๋ยวไปให้ลูกสาวก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะมาเจาะนะครับทำรีวิวทีละอย่างนะ เดี๋ยวผมก็มาจะมาเจาะทำรีวิวตัวนี้นะ เอาไว้ unboxing กันที่บ้านนะครับ อันนี้แล้วก็ติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะติ๊กเกอร์ด้วยสองแล้วก็อันนี้อีกเป็นสามนะ โอเค อันอื่นคงไม่ต้องทำแล้วแหละ เนี่ยพวกเนี้ยจะมารีวิวมา unboxing กันอ่ะไอตัวนี้ต้อง unboxing ไหมต้องมารีวิวไหมไม่ต้องเลยนะ ดูหน้าตาน่ารักมาก โอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆแค่นี้ครับ ก็เป็นของที่ได้จากก็คือถือว่าทำบุญนะครับ นี่คือการทำบุญนะ เป็นการทำบุญแล้วก็ได้ของนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ให้พอสนุกให้พอลุ้นนะแหมอดได้ทอง ได้ตู้เย็นได้มอไซค์เลย โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอุ้ยเมื่อกี้ที่ผมลืมนะครับ ลืมลืมหยิบอันนี้มานะครับ นี่คือตู้เย็นนะ ผมได้ตู้เย็นด้วย ตู้เย็นมือถือนะครับ หรือกระติกน้ำนั่นเองนะครับ นี่ได้กระติกน้ำใบนี้นะ เอาไว้ใส่น้ำกินให้ชื่นฉ่ำใจเลยนะครับ เมื่อกี้หยิบไปไม่หมดนะ หยิบไปรีวิวไปถ่ายนะครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะ โอเค นี่สวัสดีจริง ๆ แล้ว <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Akaram สิบห้า ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ